แล้วเราทำงานอย่างในวัยเราเนี่ยทำงานทุกวัน เวลาเราทำงานทุกวันร่างกายเราสึกหรอไหมคะ สึกหรอนะคะ แล้วใน1 ใน 5 หมู่ที่เขาจะมาช่วยในเรื่องของ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นก็คือหมวดของ โปรตีน โปรตีนจำเป็นมากๆเขาบอกว่าวันนี้ทำไมต้องนึกถึงโปรตีน ในร่างกายของเราอะค่ะ มีเซลล์อยู่ทั่วร่างกายเราเนี่ย60 ล้านล้านเซลล์เยอะไหมคะ
เยอะมาก
ใน60 ล้านล้านเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยใน1วัน ร่างกายของเราจะมีกระบวนการทำลายล้างในร่างกายเวลาเราใช้ชีวิตใช้ทำงานทำนู่นนี่นั่นร่างกายของเราจะมีกระบวนการทำลายล้างเซลล์วันละถึง 24,000 ล้านเซลล์เยอะไหมคะ60 ล้านล้านเซลล์ทำลายวันละ 24,000 ล้านเซลล์แสดงว่าร่างกายเราจะสึกหรอไปทุกวันถูกไหมคะตัวที่จะมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นก็คือหมวดของโปรตีนโปรตีนเนี่ย เรากินอาหารทุกวัน เรากินอาหารทุกวันเรากินโปรตีนได้โปรตีน จะได้มาจากไหนบ้างอะได้มาจากไหนบ้างคะ
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์
ไข่
ไข่
นม
นมแล้วก็ถั่วถูกไหมคะ
ถั่ว
แต่เชื่อไหมทุกวันนี้ถ้าเรากิน ไข่ทุกวันไหม ไม่กินทุกวันอ่ะแค่นี้ก็ตัดไปแล้วนมเราดื่มทุกวันไหมคะ
ไม่ ไม่ทานเลย
ไม่ทานเลย เนื้อสัตว์เรากินทุกวันแต่ในเนื้อสัตว์เหมือนที่พี่เขาบอกเมื่อกี้ในเนื้อสัตว์ก็จะมีสารเร่งเนื้อแดง ม
สารเร่งโต
ีสารตกค้างถูกไหม ซึ่งแทนที่เราจะได้โปรตีนเต็มๆเราได้สารพิษสารเคมีเข้าไปด้วยถูกไหมคะ อ่ะถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่กินร่างกายเราจะสึกหรอไปเรื่อยๆนะคะแล้ววันนี้เขาบอกว่าทำไมต้องกินโปรตีน ของกิฟฟารีนนะคะ ถ้าสมมติเราไม่กินโปรตีนเราต้องกินไข่ในไข่หนึ่งฟองเนี่ย เขาบอกว่าไข่หนึ่งฟองเนี่ย มันจะมี
3.50 บาทใช่ไหม
3.50 บาทด้วยอ่ะที่สำคัญใน3.50 บาทเนี่ย มันจะมีโปรตีนอ่ะอยู่ประมาณ 5-7 กรัม แต่ใน 5-7 กรัม ถ้าเรากินไข่แดงทุกวัน ไข่แดงมีอะไรคะ
ไขมัน
ไขมันมีคอเลสเตอรอลด้วย ทำให้อันตรายด้วยเราก็แยกไข่แดงออกถ้าเรากิน เราไม่กินไข่แดงเราเอาแต่ไข่ขาวไข่ขาวเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 กรัมไม่ถึง 5 กรัมต่อ1ฟองนะคะเอาแต่ไข่ขาวเดียวแต่ในร่างกายของเราเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายของเราถ้าต้องการโปรตีนให้เพียงพอนะคะสมมุติว่าวันนี้เรา สมมุติว่าน้ำหนัก60 กิโล ถ้าต้องให้ร่างกายเพียงพอต่อโปรตีนนั่นก็คือ ต้องกินถึง60 กรัม
โอ้
1 กิโลต่อ 1 กรัม60 กรัมลองไปคูณดูว่าเราต้องกินไข่กี่ฟอง
อืม
ยากไหมคะ
ยาก
ยาก และทำไมต้องเป็นกิฟฟรีนนะคะนี่กิฟฟรีนมันมีโปรตีนด้วยนะ ยี่ห้ออื่นก็มีแต่เราจะไม่พูดถึงเขาแต่ทำไมต้องเป็นโปรตีนของกิฟฟรีนกิฟฟรีนจะเป็นโปรตีนเข้มข้นสกัดจากถั่วเหลืองถั่วเหลืองก็มีโปรตีนใช่ไหมคะ แล้วของเราเนี่ยพิเศษก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองของเราถั่วเหลืองเป็นถั่วเหลืองที่ปลูกด้วยระบบ ออร์แกนิก นะคะจึง ไม่เป็นอันตราย ดีต่อสุขภาพและเป็นถั่วเหลืองเข้มข้นโปรตีนของเราเป็นแบบ isolate นะคะ isolate เนี่ยร่างกายดูดซึมเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องผ่านกระบวนการ
ย่อย
ย่อย ดีไหมคะ
ดี
แล้วถ้าสมมติว่าเรากินเมื่อกี้เราคูณไข่ไปอย่างว่าเราต้องกินกี่ฟอง ถ้าวันนี้เจนบอกว่าสมมติว่าพี่โพดอายุไม่ใช่อายุเนาะพี่โพดน้ำหนัก60เนี่ยต้องกิน60
20
กรัมถูกไหมคะ
อายุ60อายุ60
น้ำหนัก60ต้องกิน60 กรัม60 กรัมกินไข่ไม่ไหว
20
<laughs>
20ฟอง
ใน1ซองของ
ไม่ได้เลย
โปรตีนโซยาเวย์ของเรานะคะ มันจะมีอยู่ 10.25 กรัม แสดงว่าพี่พ่อต้องกินกี่ซอง
6ซอง
6 ซอง 6 ซองฟังดูเยอะไหม
เยอะ
เยอะ แต่6 ซองเรากินข้าวกี่มื้อ
สามมื้อ
3 มื้อเราก็แบ่งเป็นมื้อละ
สองซอง
2 ซอง 3 มื้อ 6 ซองบางทีเราไม่กินถึง3 มื้อก็ได้เรากิน2 มื้อเพราะว่าอีกมื้อหนึ่งเราก็อาจจะไปกินเนื้อสัตว์กินไข่กินอะไรชดเชยแบบนี้ง่ายไหมคะ
ได้
และที่สำคัญทำไมต้องกินโปรตีน ของกิฟฟรีนคะ คุณหมอใส่ส่วนผสมของแคลเซียม แคลเซียม เขาช่วยในเรื่องของ เสริมกระดูก นอกจากเสริมมวลกล้ามเนื้อสร้างมวลกล้ามเนื้อเขายังเสริมกระดูกด้วยดีไหมคะ และยังไม่พอคุณหมอมี ใส่ส่วนผสมของ กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอีก9 ชนิด หนึ่งใน9 ชนิดน่ะจำเป็นต่อเด็กในครรภ์ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ทานได้ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเขาจะไปกระตุ้นโกรทฮอร์โมนนะคะทำให้เขาเรียกว่าสร้างมวลกล้ามเนื้อสร้างกระดูกนะคะ แล้ว สิ่ง5หมู่ที่เจนบอกว่าอาหาร5หมู่โปรตีนเนี่ยในโซยาเวย์เนี่ยเขาจะมีส่วนพิเศษนั่นก็คืออย่างอื่นทำไม่ได้เลยก็คือโปรตีนของโซยาเวย์นะคะของเรา เขาจะกลายร่างเปลี่ยนร่างได้ด้วยเปลี่ยนตัวเองจากโปรตีนไปเป็นคาร์โบไฮเดรตกับไขมันได้ด้วยดีไหม กินโซยาเวย์ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตได้ทั้งไขมันดีไหมคะ
ดี
เนี่ย8ชนิด อะมิโน8ชนิดช่วยผู้ใหญ่แต่1ชนิดช่วยเด็กและที่สำคัญที่จะลืมแนะนำไม่ได้ก็คือกลุ่มของคนที่ เพิ่งพักเขาเรียกอะไรพักฟื้นจากการ เจ็บป่วยให้เคโม เกี่ยวกับที่ต้องรักษากับหมอนะคะตัวนี้เวลาเขาทานข้าวไม่ได้ ให้เขาทานแบบนี้นะคะเขาจะได้สารอาหารครบแล้วเขาก็มีพลังงานช่วยเสริมสร้าง กล้ามเนื้อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรานั่นเองสุดยอดไหมคะ สุดยอดใครยังไม่เคยกินบ้างเจนจะกินทุกวันตอนนี้นะคะแต่เจนกินแค่ วันละมื้อตอนเย็นเพราะว่าโปรตีนเขาจะทำให้เราอิ่ม แล้วก็ชดเชยส่วนสารอาหารที่เราขาดไปนะคะทำให้เราอิ่มไม่ต้องเป็นโรคขาดสารอาหารแล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีด้วยดีไหมคะ
ดี
ดีค่ะเดี๋ยววันนี้เจนจะชงให้ชิมนะคะก็วันนี้ เจนก็มาช่วยพี่มาเสริม ช่วยเพิ่มให้ความรู้อีกหนึ่งเรื่องนะคะเราสามารถไปแนะนำคนที่เรารักคนที่เรารู้จักได้วันนี้อาหารอย่างอื่นเราอาจจะไปทานอย่างกับข้าวอะไรอย่างนี้ได้แต่โปรตีนต้องเป็นโซยาเวย์เท่านั้นนะคะสุดยอดไหมคะ สุดยอดก็วันนี้ฝากข้อมูลไว้นะคะเดี๋ยวเจนจะชงแล้วของเราเนี่ยชงง่ายมากเนื้อเขาจะละเอียดมากนะคะชงแล้วก็จะ มีความอร่อยมันหอมนะคะเจนกินทุกวัน2ซองเจนจะกิน2ซองต่อแต่ว่าจะเพิ่มรสชาติด้วยการผสมกับ cement drink rose white drink ด้วยนะคะแต่ถ้าเจนชงจริงๆเจนจะใช้ rose white drink แค่ครึ่งซองต่อโซยาเวย์2ซองนะคะแต่ถ้าชงทั้งซองเลยมันจะออกเปรี้ยวๆถ้าชงครึ่งซองกับโซยาเวย์2ซองเนี่ยมันรสชาติมันจะ มันๆนะคะ
ถ้าชงทั้งซองก็พอเรากินเสร็จก็เอาซองออกด้วย
เอาซองออกด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเจนชงให้กินก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อเก็บไว้แค่นี้